สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนเธอคือฝันหวานละมุน อี พี ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ พอพระเอกออกมาก็บอกว่าหิวแล้วนางเอกจึงชวนเขาไปกินข้าวแล้วถามเขาว่าวันนี้ไม่ซ้อมหรอเขาบอกว่าเขาลาโค้ชเลยแล้วไม่ต้องห่วงหรอกทุกอย่างจะต้องดีขึ้นเธอทำได้ดีมากแล้วนะนางเอกบอกว่าที่จริงฉันก็ไม่ได้บอกนายเรื่องแม่ป่วยไม่ใช่เพราะว่าแค่นายมีแข่งขันแต่ตั้งแต่เล็กจนโตฉันชินกับการทำอะไรคนเดียวฉันไม่อยากจะพึ่งพาใครไม่อยากเป็นตัวปัญหาของคนอื่นแต่พอแม่ฉันป่วยในครั้งนี้ก็ทำให้ฉันได้รู้ว่าทุกคนเป็นห่วงฉันคอยดูแลฉันอยู่พี่แล้วก็นายดังนั้นฉันคิดว่าฉันจะลองพยายามบอกสิ่งที่อยู่ในใจคิดให้พวกนายได้รู้พระเอกบอกว่าฉันรู้ไม่เป็นไรหรอกนะให้มันค่อยๆเป็นค่อยๆไปเถอะที่จริงฉันรู้ว่าแม่เธอป่วยฉันเองก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงได้แต่รีบร้อนมาที่นี่นึกไม่ถึงเลยว่าคุณน้าจะเข้าใจฉันผิดมากถึงขนาดนี้นางเอกบอกทุกอย่างที่เข้าใจผิดนี้เดี๋ยวมันจะดีขึ้นเองและจับมือเขาไว้บอกว่าฉันไม่เลิกลากับนายหรอกพระเอกก็จับมือตอบแล้วบอกว่างั้นเราตกลงกันแล้วนะว่าไม่ว่าเธอจะเจอกับปัญหาอะไรเราจะร่วมเผชิญหน้าผ่านไปด้วยกันนางเอกพยักหน้ารับส่วนแม่ก็ทบทวนคำพูดของพระเอกกับนางเอกก่อนที่จะเปิดประตูออกไปดูลูกสาวเช้าวันต่อมาแม่ก็เลยถามนางเอกว่าตกลงนัดวันผ่าตัดให้ฉันวันไหนนางเอกก็ดีใจมากที่แม่ยอมผ่าตัดและจะรีบไปบอกกับหมอทันทีพอออกมาเห็นพระเอกก็สงสัยว่าทำไมถึงยังไม่กลับไปซ้อมพระเอกบอกว่าเรื่องดูแลคนไข้ผมมีประสบการณ์ของพวกนี้ของคุณน้าน่าจะใช้ได้นางเอกบอกฉันมีข่าวดีมาบอกแม่ยอมผ่าตัดแล้วพระเอกบอกงั้นเธอก็หายเป็นกังวลใจแล้วใช่ไหมนางเอกให้วางใจได้ฉันดูแลเขาได้นายนะกลับไปฝึกซ้อมให้ดีเถอะจากนั้นก็มายืนส่งพระเอกพระเอกอยากจะเดินส่งเธอลับหลังนางเอกบอกให้เขาสู้ๆนะเขาก็ส่ง mini heart ให้ส่วนกู้เซียก็บ่นพี่ว่าหนังสือที่คุณให้ฉันอ่านมันเยอะแล้วมันก็ยากเกินไปพอจะมีวิทยานุพนธ์อะไรที่เกี่ยวข้องบ้างไหมคะเขาก็แนะนำให้แล้วเธอก็บอกว่าใกล้จะปิดเทอมแล้วฉันฝืนอ่านหนังสือของคุณคงไม่มีเวลาเขียนรายงานแน่ๆฉันจะหอบคำถามไปถามทุกวันก็ไม่ได้คุณต้องคิดว่าฉันโง่แน่เลยแต่พี่ชายบอกว่าถ้าไม่ลองจะรู้ได้ยังไงกู้เซียก็เลยรีบบอกว่าจะสรุปคำถามให้ทันทีส่วนพระเอกนั้นก็อยู่ซ้อมจนดึกเพื่อชดเชยช่วงเวลาที่ลาไปโค้ชก็แวะมาช่วยติวให้และบอกว่าถ้าจะเพิ่มสถิติยิงนัดแรกให้เข้าเป้าต้องฝึกช่วงหัวไหล่และมือมากเป็นพิเศษถึงจะทำให้มันมีแรงส่งและนิ่งมากพอฉันจะแจกรายการฝึกเพิ่มให้กับนายแต่นายจะต้องรับปากกับฉันว่าจะไม่กระทบต่อการฝึกพื้นฐานพระเอกก็ตกลงจากนั้นพระเอกก็ถูกติวเข้มฝึกซ้อมอย่างหนักจนเขาได้เข้าทีม เอ ติดอันดับห้าจนได้ส่วนกู้เซียก็ส่งสรุปคำถามให้กับพี่พี่บ่นว่ามันเยอะไปแล้วสงสัยต้องเจอหน้ากันนะถึงจะอธิบายได้ถูกเธอก็รีบนัดพบเขาที่ร้านกาแฟทันทีแล้วพี่ชายก็อธิบายรายงานให้เธอได้ฟังกู้เซียก็ปรับตามที่เขาแนะนำอย่างมีความสุขฝั่งพระเอกก็โทรมาบอกกับซ่งหนานเรื่องที่กำหนดวันแข่งขันซ่งหนานก็อยากจะบอกนางเอกแต่พระเอกบอกว่าเธอกำลังมีปัญหาอยู่นะพอหรูอี้รู้ว่าแม่นางเอกป่วยก็รีบไปหานางเอกทันทีแล้วเธอกับกู้เซียก็บ่นว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมถึงไม่ยอมบอกพวกเราเห็นพวกเราเป็นเพื่อนอยู่หรือเปล่านางเอกบอกว่ามันกระทันหันมากเลยฉันก็เลยไม่ได้บอกแล้วบอกว่าวันผ่าตัดนั้นตรงกับวันแข่งขันของพระเอกรูอี้เตือนว่าอย่าแบกรับอะไรไว้คนเดียวสิที่หลังมีอะไรบอกเรานะรู้ไหม นางเอกก็รับปาก ส่วนวันฝึกซ้อมวันสุดท้าย พระเอกนั้นก็แข่งสูสีกับกัปตัน แต่ก็ยังไม่อาจเอาชนะเขาได้ จากนั้นโค้ชก็กล่าวปิดการฝึก พวกนายพัฒนาขึ้นมาก ในวันพรุ่งนี้ขอให้ตั้งใจแข่งขันให้ดี แต่พระเอกนั้นยังรู้สึกว่าเขายังไม่ดีพอ คืนนั้นเขาจึงมุ่งมั่นฝึกซ้อมต่ออย่างต่อเนื่อง จนโค้ชมาเห็น แล้วเขาก็วิดีโอคอลไปหานางเอก และบอกว่าแข่งขันเสร็จแล้วจะรีบไปหาทันที นางเอกบอกว่าพรุ่งนี้พี่มาอยู่เป็นเพื่อนแล้วล่ะ นายตั้งใจแข่งขันเถอะ อย่าได้วอกแวกเด็ดขาด ฉันจะรอดูไลฟ์สดนายอย่างตั้งใจ ลูกพี่จะเวียนสู้ๆ แล้วการแข่งขันยิงปืนสั้นระดับมหาวิทยาลัยก็เริ่มต้นขึ้น ทุกทีมนั้นลงสนาม พระเอกสวมหูฟังที่นางเอกให้ลงแข่ง โดยที่มีเพื่อนๆคอยให้กำลังใจพอเริ่มแข่งยิงปืนสั้น ยี่สิบห้า เมตร ในประเภททีมรอบแรก พระเอกยังทำคะแนนได้ไม่ดีอยู่ในอันดับที่ แปด แต่เขาก็ทำคะแนนได้ดีขึ้นเรื่อยๆ ในรอบที่ สอง ตามมาอยู่ในอันดับที่ เจ็ด และรอบสุดท้ายก็เลื่อนมาอยู่ในอันดับที่ หก ทำให้ทีมของมหาวิทยาลัยผู้เฉิงได้รับรางวัลอันดับที่ สาม คว้าเหรียญทองแดงไปครอง พวกกัปตันและโค้ชพากันดีใจมาก ในขณะที่มอเจียงเฉินนั้นได้เหรียญทองตามคาด ต่อมาการแข่งขันยิงปืนสั้นประเภทชายเดี่ยว กัปตันก็ยินดีกับทีมมหาวิทยาลัยเจียงเฉินที่ได้ที่หนึ่ง ซุยหวีเตือนว่ารอบชิงต้องพยายามให้มากกว่านี้นะ ถ้าตกรอบเร็วเกินไปมันก็หมดสนุกแย่ พระเอกบอกว่าไม่ต้องเป็นห่วง ห่วงแต่พวกนายเถอะ และพวกเขาก็ลงสนาม โคศกเอ่ยถึงพระเอก สี่ปีก่อนหน้านี้เขาเคยลงแข่งระดับประเทศในรุ่นเยาวชน ได้รับรางวัลมาด้วยนะ คราวนี้เขากลับคืนสู่สนาม เราต้องมาลุ้นกันแล้วว่า พวกเขาจะทำกันได้แค่ไหน พระเอกนั้นยิงประคองจนผ่านเข้ารอบได้ แต่พอมาถึงรอบที่สี่ก็ต้องมีการคัดคนตกรอบซ่งหนานอธิบายหรูอี้ว่าคนที่รั้งท้ายสองอันดับนั้นจะต้องตกรอบ คะแนนเบียดเบียดกันขนาดนี้ อันดับนั้นเปลี่ยนไปได้ทุกนาที ดังนั้นทุกรอบจึงมีความสำคัญมาก อี้หยางก็เป็นกังวล ตอนนี้ลูกพี่อยู่อันดับห้า เขาจะต้องนิ่งไว้เท่านั้นถึงจะรอด นางเอกก็รอลุ้น และพระเอกก็เข้ารอบจนได้ ส่วนกัปตันนั้นยิงพลาดตกรอบ เหลือพระเอกกับหวังอันมอเจียงเฉินที่ได้รับคะแนนเท่ากัน เลยต้องผัดกันดวลและเพิ่มรอบ หวังอันยิงพลาด พระเอกก็พลาดเช่นกัน และต้องดวลกันต่อ พอคู่แข่งขันทำคะแนนได้ดีนำหน้าไปก่อน ความกดดันนั้นก็เลยตกลงมาอยู่ที่พระเอก ผู้ชมนั้นลุ้นกันจนแทบหยุดหายใจ แล้วในที่สุดพระเอกก็คว้าชัยมาได้ เขาได้รับเหรียญทองแดง ทุกคนดีใจกันมาก ในขณะเดียวกันนั้นการผ่าตัดของแม่ก็สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ในพิธีมอบเหรียญรางวัล พระเอกได้รับเหรียญทองแดง เหรียญเงินได้แก่หลี่เสียงมหาวิทยาลัยหวี่จง และแชมป์ได้แก่ซุยหวีมหาวิทยาลัยเจียงเฉิน เขาจับมือแสดงความยินดีต่อกัน จากนั้นพระเอกก็รีบไปหานางเอก นางเอกมองดูเขาหลับแล้วก็ช่วยเอาไหล่ให้พิงอย่างอบอุ่น ด้านกู้เซียเอารายงานไปส่งอาจารย์ อาจารย์ก็กล่าวชมว่าเธอทำได้ดีมากนะ เธอเป็นน้องใหม่ทำไมถึงได้เขียนได้ดีขนาดนี้ มีใครช่วยเธอไหม เธอบอกว่าให้คนที่ช่วยดูโครงสร้างดูให้นะคะ แต่ว่าที่เหลือหนูทำเองหมดเลยนะคะ พอถูกอาจารย์กล่าวชม เธอก็รีบโทรไปบอกพี่ชายทันทีเพื่อเป็นการขอบคุณ ฉันอยากจะชวนพี่ไปทานอาหารเย็น แต่พี่ชายกลับไม่สน ลบวิดีโอนั้นทิ้งซะ เธอชมว่าแต่ตอนพี่เมาน่ะ น่ารักดีออกนะ ภาพตัดมาที่โรงพยาบาล นางเอกพาแม่มารอตรวจ และพระเอกก็มาหาพอดี เธอจึงแอบไปหาเขา แล้วแม่ก็เห็นว่าพวกเขาสองคนอยู่ด้วยกัน พอนางเอกกลับมาแม่ก็ไม่ได้ว่าอะไร แล้วบอกว่า ฉันเรียกเลขาช่วยมาแล้วล่ะพรุ่งนี้แกก็กลับไปเรียนได้แล้วแล้วพี่ชายก็เข้ามาหาพร้อมกับของบำรุงมากมายพอกู้เซียได้เห็นทั้งสองคนสนิทกันก็แอบเศร้าใจก่อนที่จะแอบดักเจอกับพี่ชายแล้วชวนเขาคุยกู้เซียคิดว่าพี่หลงรักนางเอกก็เลยไม่อยากให้เขาต้องเจ็บแกล้งแต่งเรื่องนิทานให้เขาฟังพระรองรักนางเอกมากแต่นางเอกกลับรักคนอื่นสุดท้ายเขาได้แต่เสียใจเพียงลำพังน่าสงสารมากคุณเข้าใจใช่ไหมแต่พี่ชายกลับไม่เข้าใจเธออ่านนิยายให้น้อยลงหน่อยเถอะนั่นทำเอาเธอหัวจะปวดที่พี่ไม่เก็ตรักสามเศร้ามันอึดอัดนะเขาสงสัยว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยลบวิดีโอของฉันด้วยนะแล้วนางเอกก็มาหาเรียกเขาว่าพี่ชายกู้เสียได้ยินแบบนั้นก็เพิ่งถึงบางอ้อพอกลับมาแล้วพวกเห็ดจิ๋วก็เลยขำเรื่องของเธอเจ้านายกับเด็กฝึกงานไร้เดียงสากู้เซียนั้นไม่ขำด้วยเธอรู้สึกอับอายขายหน้ามากกว่านางเอกแซวที่กู้เซียจินตนาการเกินเบอร์เพ้อถึงเรื่องละครรักสามเศร้าอะไรก็ไม่รู้กู้เซียแย้งว่าก็เธอคนละแซ่กันใครจะไปรู้ล่ะว่าเป็นพี่น้องกันน่ะพี่ชายเธอเขาจริงจังมากเลยนะฉันพูดจาไร้สาระต่อหน้าเขาไม่รู้ว่าต่อไปจะเจอหน้าเขายังไงแล้วเนี่ยนางเอกก็เลยแซวว่าเธอมีความรู้สึกกับเขาใช่ไหมเนี่ยกู้เซียทำเป็นปฏิเสธนางเอกแย่ว่าพี่ชายของฉันน่ะบางครั้งก็ดูเย็นชาแล้วก็น่าเบื่อแต่ว่าเขาเป็นคนดีคุ้มค่าที่จะรู้จักกันเอาไว้นะเห็ดจิ๋วก็แซวจนกู้เซียนั้นอายรีบออกไปส่วนพี่ชายเป็นกังวลว่ากู้เซียจะนินทาก็เลยรีบโทรถามนางเอกนางเอกบอกว่าเธอชื่นชมพี่นะพี่ไม่ได้ตกหลุมรักเธอหรอกใช่ไหมแต่ว่าเขาก็รีบปฏิเสธอย่าได้พูดจาไร้สาระเชียวนะก่อนที่จะนัดกู้เซียไปทานข้าวในวันพรุ่งนี้เธอก็ขอเลื่อนมาเป็นวันนี้เลยเขาก็ตกลงโดยที่เอาเรื่องวิดีโอมาอ้างพอนางเอกรู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกเขาก็อดใจไม่ไหวรีบมาบอกกับพระเอกพระเอกก็บอกข่าวดีว่าฉันได้รับเลือกให้เข้ารับการฝึกอบรมฤดูร้อนของทีมจังหวัดด้วยนะสัปดาห์หน้าฉันจะไปรายงานตัวนางเอกยินดีกับเขาด้วยพระเอกถามย้ำว่าแค่นี้เองเหรอนางเอกบอกฉันจะเป็นผู้สนับสนุนหลักที่แข็งแกร่งของนายเองฝั่งกู้เซียก็แต่งตัวสวยเตรียมที่จะไปเดทจนเห็ดจิ๋วแซวเธอแย้งว่าแค่เพื่อนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้นแหละนะแล้วเธอก็ไปรอเขาที่บริษัทแต่เขากลับบอกว่าฉันติดประชุมคงจะไปไม่ได้แล้วนั่นทำเอาเธอแอบเสียใจแต่ก็คืนหนังสือให้แล้วลบวิดีโอให้ดูไม่มีอะไรฉันก็กลับนะพี่ชายกลับมาห้องก็เห็นว่าฝนตกแต่ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ก็เลยไปหาเธอที่ติดฝนอยู่ที่ป้ายรถเมล์เธอเลยถามว่าไม่ประชุมแล้วหรอเขาบอกว่าฉันมีเพื่อนร่วมงานคอยดูแลให้แล้วล่ะเราไปหาอะไรกินกันเถอะเธอก็เลยชวนเขาไปที่ร้านสะดวกซื้อเขาก็ใจดีถอดเสื้อคลุมคลุมให้เธอเธอกล่าวขอบคุณเขาที่มาหาแล้วเล่าว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาอยู่กับฉันวันหยุดตอนม.ปลายนัดกันว่าจะไปต่างประเทศแต่พวกเขาก็ไม่มาฉันต้องแกล้งซื้อของที่ระลึกปลอมไปฝากเพื่อนจนถูกน้องสาวคุณจับได้ตลกมากเลยใช่ไหมล่ะแต่ว่าฉันก็เริ่มคุ้นเคยกับมันแล้วล่ะเวลาเหงาฉันมักจะไปที่ร้านสะดวกซื้อเล่นตู้แคปซูลเขาก็เลยชวนเธอมาหยอดเหรียญที่ตู้แคปซูลแล้วบอกว่าเมื่อฉันเบื่อฉันก็จะเล่นแคปซูลบ้างเป็นครั้งคราวเธอเลยบอกว่าเมื่อเราว่างเรามาเล่นแคปซูลด้วยกันอีกดีไหมเขาพยักหน้าตกลงฝั่งเนี่ยซิงเหอก็กำลังโพสต์เรื่องที่พระเอกทำร้ายร่างกายเขาลงเน็ตวันต่อมานางเอกกับพระเอกนั้นมาที่ห้องสมุดด้วยกันนางเอกหยอดพระเอกว่าในที่สุดนายก็ตกลงมาเรียนหนังสือกับฉันจะให้ฉันมองแต่หนังสือได้ยังไงล่ะแต่เขาก็ยิ้มออกมา แล้วบอกว่าจากนี้ฉันจะให้เวลาอยู่กับเธอมากขึ้นนะแล้วทำไมถึงได้เลือกเรียนการเงินล่ะนางเอกก็ไม่รู้เหมือนกันแม่เลือกให้พระเอกก็เลยถามว่าแล้วอนาคตอยากจะทำอะไรนางเอกก็ไม่รู้อีกแล้วพวกเขาก็ได้เห็นโพสต์ของเนี่ยซิงเหอพวกเพื่อนๆพากันโวยวายที่ทุกคนพากันโจมตีพระเอกหาว่าเขาปล่อยให้คนมีประวัติรุนแรงมาแข่งยิงปืนมหาวิทยาลัยรู้เรื่องหรือเปล่าพวกเขาเป็นกังวลกันมากแล้วพระเอกก็ถูกโค้ชตามรอกลับมาแล้วค่อยคุยกันนางเอกก็เป็นห่วงโทรถามคุณชุยว่าพวกคุณเอาข้อมูลของเซินเจี้ยนมาจากที่ไหนในระหว่างนั้นโค้ชพยายามช่วยพูดให้พระเอกรับรองว่าเขานิสัยดีครับมีพรสวรรค์และหาตัวได้ยากพระเอกมาได้ยินพอดีโค้ชบอกว่าทีมงานจังหวัดเพิ่งโทรมายกเลิกการอบรมผู้บริหารก็ขอเวลาตรวจสอบรออีกสักหน่อยนะฉันเชื่อว่าโรงเรียนจะจัดการอย่างยุติธรรมแน่พระเอกเข้าใจแต่ไม่เลิกที่จะฝึกซ้อมร่างกายโค้ชกำชับว่าโค้ชหวีวางแผนอบรมพิเศษให้เธอแล้วแล้วพระเอกก็ฝึกซ้อมต่อนางเอกเห็นก็ทักว่าอย่าทรมานตัวเองนักเลยให้เขาหยุดพักบ้างพระเอกก็เลยต้องยอมแล้วเธอก็ให้กินขนมคลายเครียดพระเอกบอกว่าฉันไม่เป็นไรหรอกแม้ว่าฉันจะไม่ได้ใช้กระสุนจริงโค้ชก็วางแผนให้ฉันแล้วนางเอกเทขนมให้ถ้าไม่หายเครียดก็ไปยิงต่อที่สวนสนุกและถามว่าจะทำยังไงกับเนี่ยซิงเหอพระเอกไม่อยากวุ่นวายอะไรกับเขาอีกนางเอกชมว่านายตัดสินใจถูกแล้วล่ะแต่ให้อภัยเขามันง่ายไปไหมพระเอกขำชวนให้เธอกินขนมคลายเครียดวันต่อมาเนี่ยซิงเหอก็มาหาเรื่องพระเอกอีกแต่พระเอกก็เมินไม่สนฉันไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปแล้วฉันไม่มีเวลามาเล่นอะไรกับนายหรอกแล้วก็โทรขอความช่วยเหลือจากโค้ชนางเอกเห็นก็ไปบอกเพื่อนๆว่าเนี่ยซิงเหอมายั่วยุลูกพี่เจี้ยนอีกแล้วเราต้องให้บทเรียนกับเขาสักหน่อยไม่อย่างนั้นล่ะก็เขาคงไม่หยุดง่ายๆแน่เราจะต้องรู้ว่าจุดอ่อนของเขาคืออะไรพวกเขาก็เลยช่วยกันหาข้อมูลจนได้รู้ว่าเขาเปิดสตูดิโอศิลปะอยู่ที่ร้านเครื่องเงินส่วนพระเอกก็ฝึกซ้อมอย่างหนักแล้วโค้ชก็บอกว่ามหาวิทยาลัยรับคำร้องแล้วล่ะพรุ่งนี้ไปที่ห้องประชุมเตรียมตัวให้ดีนะพระเอกกล่าวขอบคุณและวันรุ่งขึ้นเขาก็ไปเข้าร่วมการประชุมเขากล่าวขอบคุณที่รับเรื่องยื่นอุทธรณ์พวกอาจารย์อยากรู้ว่าใครดีใครก่อนในขณะเดียวกันพวกนางเอกก็มาหาเนี่ยซิงเหอนางเอกโวยวายว่านายส่งหนังสือพักการเรียนของเซินเจเวียนให้แม่ฉันใช่ไหมเขาแย้งว่าฉันพยายามช่วยไม่ให้เธอถูกหลอกนะนางเอกแย้งว่าฉันรู้จักเขาดีฉันไม่ต้องการความช่วยเหลืออะไรจากนายทั้งนั้นสำหรับนายแล้วการทำเรื่องลับหลังแบบนี้มันน่ารังเกียจแต่เขาแย้งว่าก็มันตีฉันแล้วมันก็เป็นคนทำให้น้าต้องตายทุกอย่างนี้มันเป็นเรื่องจริงฉันทำผิดอะไร